สวัสดีครับทุกผู้ชม แม้จะเลยขีดเส้นตายของทรัมป์ที่เคยพูดเอาไว้ครับว่า เขาจะโจมตีอิหร่านทันทีหากการเจรจาโครงการนิวเคลียร์กับอิหร่านไม่บรรลุผล ซึ่งเส้นตายที่ว่ามันอยู่ที่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมครับ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มักออกมาพูดครับว่า การเจรจาดำเนินไปในเชิงบวก แต่ในความเป็นจริง รายงานการเจรจาดังกล่าวก็มีความขัดแย้งอยู่เสมอ ในประเด็นการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม โดยสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลต้องการให้อิหร่านยุติการเสริมสมรรถนะ หรือโครงการออกไปและยอมให้หน่วยงานอิสระ ซึ่งน่าจะเป็นหน่วยงาน IAEA เข้าตรวจสอบ แต่อิหร่านกลับตอบกลับมาว่า จะไม่มีวันยกเลิกโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอย่างเด็ดขาด ซึ่งขณะนี้ความบริสุทธิ์ของยูเรเนียมของอิหร่านอยู่ที่ประมาณ 60% ครับ ซึ่งเข้าใกล้ความบริสุทธิ์ที่ 90% ที่จะนำมาใช้ในการสร้างหัวรบนิวเคลียร์ได้ ซึ่งในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งในวาระแรก ทรัมป์ได้ฉีกข้อตกลงปี คศ 2015 ที่กำหนดให้การเสริมสมรรถนะอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านอยู่ที่ 3.67% และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เตหร่านได้เริ่มผลิตวัตถุดิบที่ระดับใกล้เคียงกับระดับของอาวุธ อิหร่านซึ่งประกาศจะทำลายล้างอิสราเอลได้ปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่ได้พยายามครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามครับ อิหร่านได้เพิ่มสมรรถนะยูเรเนียมจนถึงระดับที่ไม่อาจนำไปใช้ในทางสันติได้ ขัดขวางไม่ให้ผู้ตรวจสอบจากต่างประเทศตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน และขยายขีดความสามารถของขีปนาวุธพิสัยไกล และเจ้าหน้าที่ของอิหร่านได้เตือนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าอิหร่านอาจใช้ระเบิดดังกล่าวกับอิสราเอล ในความพยายามให้การเจรจายังคงดำเนินต่อไป สตีฟ วิตคอฟ ผู้แทนสหรัฐอเมริกา และประเทศโอมาน ซึ่งเป็นประเทศผู้ไกล่เกลี่ยกำลังหารือถึงทางเลือกที่สร้างสรรค์ ตามรายงานของไทม์รวมถึงการร่วมทุนระหว่างอิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และประเทศอาหรับอื่นๆอีกหลายประเทศ โดยมีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องบางส่วน เพื่อผลิตเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ โดยยังไม่สามารถระบุสถานที่ติดตั้งเสริมสมรรถนะที่แท้จริงได้ รายงานระบุครับว่าวิตคอฟยังได้ถอนข้อโต้แย้งต่อความเข้าใจชั่วคราว ในการกำหนดหลักการสำหรับข้อตกลง โดยรัฐบาลทรัมป์หวังว่าคำประกาศดังกล่าวจะช่วยชะลอการโจมตีของอิสราเอลได้ ทรัมป์กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่า สิ่งดีๆบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเจรจาในอีก 2 วันข้างหน้า ซึ่งท่าทีดังกล่าวทำให้อิสราเอลอดสงสัยไม่ได้ครับว่า อิหร่านจะยื้อเวลาเจรจาไปเรื่อยๆ เพื่อเสริมสมรรถนะยูเรเนียมจนถึงขีดสุดหรือไม่ ซึ่งก็มีรายงานครับว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ได้สนทนาทางโทรศัพท์อย่างดุเดือดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะเผชิญหน้ากับอิหร่านอย่างไรตามรายงานข่าวของช่อง 12 การสนทนาเต็มไปด้วยความขัดแย้งอย่างรุนแรง โดยรายงานว่าทรัมป์บอกกับเนทันยาฮูว่า ผมต้องการทางออกทางการทูตกับอิหร่าน ผมเชื่อว่าตัวเองสามารถทำข้อตกลงที่ดีได้ นอกจากนี้เขายังเน้นย้ำถึงความสนใจของเขาในการทำข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ซึ่งเนทันยาฮูไม่เห็นด้วยที่จะใช้การเจรจาทางการทูตอีกต่อไป นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาในตอนนี้ มีความกังวลอย่างมากครับว่า อิสราเอลอาจโจมตีโครงการนิวเคลียร์ในอิหร่าน โดยไม่แจ้งให้สหรัฐอเมริกาทราบล่วงหน้ามากนัก เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกากังวลว่าอิสราเอลอาจตัดสินใจโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน โดยไม่ค่อยมีการเตือนล่วงหน้าตามที่นิวยอร์กไทม์รายงานเมื่อวันพุธ รายงานระบุครับว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกา เชื่อว่าอิสราเอลสามารถเตรียมการเพื่อก่อเหตุโจมตีได้ภายในเวลาเพียง 7 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งจะทำให้สหรัฐอเมริกามีเวลาไม่มากนัก ในการกดดันให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเปลี่ยนใจ รายงานระบุครับว่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาสงสัยถึงประเด็นผลของการโจมตีฝ่ายเดียวของอิสราเอลและเจ้าหน้าที่อิสราเอลเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากให้ความช่วยเหลือ หากเตหะรานตอบโต้กลับ เจ้าหน้าที่อิสราเอลแจ้งต่อวอชิงตันว่าการโจมตีอาจเกิดขึ้นได้ แม้จะบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านแล้วก็ตาม ซึ่งด้วยผลประโยชน์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลแอดมินก็เชื่อครับว่าทรัมป์จะไม่มีทางเลือกหากเนทันยาฮูตัดสินใจถล่มอิหร่านแบบสายฟ้าแลบ ซึ่งนั่นจะทำให้อิหร่านตอบโต้อิสราเอลเช่นกัน ด้านกลุ่มกบฏฮูตี แม้จะมีการแจกจ่ายความช่วยเหลือด้านอาหารให้กับชาวกาซาแต่ใช่ว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธระยะไกลจากกลุ่มกบฏฮูตีต่ออิสราเอลจะหยุดลงไปครับ โดยก่อนหน้าการแจกจ่ายอาหาร กลุ่มกบฏฮูตีได้ยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลแทบจะทุกวันก็ว่าได้ครับ แต่ทุกครั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็สามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ หรือไม่ขีปนาวุธก็เกิดขัดข้องก่อนบินถึงอิสราเอลซึ่งการโจมตีด้วยขีปนาวุธดังกล่าว บางลูก ไม่มีเสียงสัญญาณไซเรนเตือนภัยด้วยซ้ำครับ ซึ่งนั่นทำให้อิสราเอลโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีตอบโต้กลับจากการยิงขีปนาวุธดังกล่าว โดยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคัตยืนยันครับว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีเป้าหมายที่ท่าอากาศยานนานาชาติซานาที่ถูกกลุ่มกบฏฮูตียึดครองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ในแถลงการคัตระบุครับว่า การโจมตีดังกล่าวได้ทำลายเครื่องบินลำสุดท้ายที่กลุ่มกบฏฮูตีใช้งานอยู่ เครื่องบินลำก่อนหน้านี้ถูกทำลายในการโจมตีสนามบินเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม นี่คือข้อความที่ชัดเจนและเป็นการสานต่อนโยบายที่เราวางเอาไว้โดยตรง ใครก็ตามที่ยิงใส่รัฐอิสราเอลจะต้องได้รับสิ่งที่เลวร้าย เขากล่าว ท่าเรือในเยเมนจะยังคงถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อไป และสนามบินในซานาจะถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่นเดียวกับโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์อื่นๆในพื้นที่ที่กลุ่มก่อการร้ายฮูตีและผู้สนับสนุนใช้อยู่คาร์กล่าวต่ออีกว่า กลุ่มก่อการร้ายฮูตีจะถูกปิดล้อมทั้งทางทะเลและทางอากาศตามที่เราได้สัญญาและเตือนเอาไว้ ใครก็ตามที่ทำร้ายเราจะได้รับอันตรายถึง 7 เท่า ต่อมากองทัพอิสราเอลยืนยันว่าได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศที่สนามบินนานาชาติซานาที่ถูกกลุ่มกบฏฮูตียึดครองในเยเมนเมื่อไม่นานนี้ ตามรายงานของกองทัพอิสราเอลการโจมตีดังกล่าวได้โจมตีสนามบินและเครื่องบินที่กลุ่มกบฏฮูตีใช้เพื่อขนส่งผู้ก่อการร้ายที่ผลักดันการโจมตีด้วยการก่อการร้ายในอิสราเอล สนามบินหลักในซานาได้เปิดให้บริการโดยกลุ่มกบฏฮูตีเช่นเดียวกับท่าเรือโฮเดดาและซาลิมที่ถูกโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและยังมีจุดประสงค์เพื่อก่อการร้ายอีกด้วย นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่กลุ่มกบฏฮูตีใช้โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนอย่างโหดร้ายเพื่อก่อเหตุก่อการร้าย กองกำลังป้องกันอิสราเอลกล่าว การโจมตีทางอากาศต่อสนามบินซานาก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 6 พฤษภาคม สายการบินประจำชาติเยเมนเคยรายงานว่าเครื่องบิน 3 ลำของประเทศได้รับความเสียหายระหว่างการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ท่าอากาศยานนานาชาติซานาในเมืองหลวง สายการบินดังกล่าวระบุว่าพวกเขายังมีเครื่องบินแบบ A320 จำนวน 3 ลำ ที่ให้บริการเส้นทางออกจากเอเดนและยังคงให้บริการอยู่และยังคงเหลือเครื่องบินที่ท่าอากาศยานควีนอาเลียของอัมมานในจอร์แดนซึ่งอาจเป็นเครื่องบินแบบ A320 อีกเครื่องหนึ่งที่บินไปยังเมืองหลวงของจอร์แดนก่อนจะถูกโจมตีเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนั่นหมายถึงสายการบินดังกล่าวยังเหลือเครื่องบินโดยสารอีกอย่างน้อย 4 ลำที่กลับมาให้บริการโดยพวกเขาเพิ่งจะเปิดบริการสนามบินนานาชาติซานาอีกครั้งเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ก็ต้องมาปิดตัวลงอีกครั้งครับด้วยการโจมตีของอิสราเอลในวันนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ